สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะ พาเพื่อนๆมาดูดอกเบญจมาศขาวของหน่อยนะคะ นี่ค่ะ พอดีมีลูกค้าสั่ง หรีดเบญจมาศ สีขาวนะคะ เบญจมาศเนี่ยหน่อยจะทำแล้วก็จะจะประกอบเลยนะคะ จะทำ จะทำเกสรเอาไว้ แล้วก็พอ แล้วก็ทำ ประกอบดอกแล้วก็ ทำแบบสำเร็จ สำเร็จเลยจะไม่ใส่กล่อง ใส่กล่องแล้วมัน ดอกมันจะไม่สวยมันจะมันจะยุบจะแบนนะคะ จะเบี้ยวเนี่ยเพราะว่าเรา คือเราตัด ตัด ตัดกลีบให้มันฝอยๆแบบนี้พอเข้าดอกแล้วก็จะไปวางใส่ลังแล้วมันก็จะยุบนะคะเราก็จะปักไว้แบบนี้นะคะ ดอกเบญจมาศรู้สึกว่า จะทำยากกว่าเพื่อนนะคะ ที่หน่อยทำมาเนี่ยเบญจมาศจะทำยาก ทำยากกว่าเพื่อนเลย เพราะว่า เวลาช่วงที่เราใส่ใส่ ใส่แบบนี้ใส่แบบนี้ก็จะไม่เหมือนแบบกลีบที่ที่เราไม่ตัดนะคะกลีบอัดที่เราไม่ตัดเขาก็ เขาก็จะใส่ง่าย อันนี้เราเราตัดบานแล้วตรงก้นเนี่ยต้องระวังนะคะ ต้องระวังอย่าให้กว้างมาก กว้างมากเราก็จะใส่เกสรไม่ได้นะคะ ก็จะการวางก็จะเหมือนกันนะคะ แต่แต่เราจะจะวางแล้วจะต้องดูด้วย ว่า ว่าก้นอะรูมันจะกว้างไหม ช่องตรงเนี้ยมันจะกว้างไหม ถ้าถ้าเราทำไม่ระวังทำแบบไม่ได้ตัดแบบกลีบที่ไม่ได้ตัดเราคือก็ทำเร็วๆนะคะทำได้ง่าย อันนี้เราต้องต้องระมัดระวังวางการวาง แล้วก็ดูช่วง ช่วงเนี้ย ไม่ให้มันกว้างมากนะคะ แล้วอันนี้ก็จะใส่เลยนะคะ ปกติถ้าถ้าเป็นดอกอย่างอื่นดอกกุหลาบหรือว่า ดอกลีลาวดีหน่อยก็จะทำกลวยเอาไว้เยอะๆ แล้วก็จะทำ ไปประกอบทีเดียวนะคะ อันนี้พอทำแล้วพอขึ้น ขึ้นขึ้นดอกขึ้นกลวยแล้วก็ เอาเกสรมาพันเลยนะคะ พันก้านทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเลย นี่ค่ะ ว่าดอกมัน ดอกเขาจะยุบนะคะ ดอกเขาจะยุบ ก็ อันนี้หน่อย ก็จะไม่ค่อยทำไม่เยอะ อันนี้พอดีลูกค้าอยากได้เป็นดอกเบญจมาศ สีขาว เป็นพวงไหนก็เลย ทำ ตามใจลูกค้านะคะ เป็น เป็นงานที่ละเอียดนะคะ ดอกเบญจมาศเนี่ย คือเป็นงานที่ละเอียด ละเอียดกว่าดอกอื่นๆนะคะ ทำต้องระมัดระวังค่ะ ทำละเอียดใจเย็นๆ ทำใจแบบใจเย็นๆ เป็นงานที่ ต้องใจเย็นนะคะ ถ้าเรารีบๆมันก็จะ มีโบกว้าง ก็จะใส่ตรง เกสรมันก็จะลึกไปค่ะ ก็พันกาว ติดกาว ก็เสียบต้องต้องมีโฟมไว้เสียบนะคะ ต้องมีโฟมไว้เสียบ เขาถึงจะไม่ยุบตัวนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ปักไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องใจเย็นนะคะ ถ้าใครฝึกทำก็ก็ทำ ทำใจเย็นๆนะคะ ถ้าใครคล่องแล้วก็ โอเคทำเร็วได้ค่ะ แต่ความรู้สึกของหน่อยนะคะ ก็คือจะยากกว่าตัวอื่นๆนะคะ วิธีการเก็บการอะไรก็จะยากกว่า กว่า ดอกไม้ แบบอื่นนะคะ นี่ค่ะ แต่เขาสวยนะคะ แต่ออกมาแล้วเขาเขาจะสวย นี่ค่ะ เบญจมาศหรือว่ามัม เรียกได้สองแบบนะคะ นะคะ ชัดไหมคะ ดูรวมๆแล้วก็ก็ จะประมาณนี้นะคะ ก็จะสวย เข้าไปอยู่ในพวงแล้วก็ก็จะดู ก็จะดูเรียบๆ สวยแบบเรียบๆนะคะ สีขาวนะคะ พอดีลูกค้าสั่งมาค่ะ หน่อยเคยสอนวิธีตัดวิธี ตัด กลีบแล้วนะคะเนี่ย เข้าไปกดดูได้ค่ะ ก็ตัดแบบทั่วไปเนี่ยกลีบฝอยทั่วไปนะคะ ก็แค่เราต้องมาแบบทำแบบ ใจเย็นๆตอน ตอนเอาใส่กลวย ตรงช่อง ตรงช่อง ก้นมันจะจะกว้างนะคะต้องต้องดูดูตรงนั้นด้วยนะคะ ต้องระวังแค่ตรง นั่นแหละ ก็ทำเหมือนกล้วยสี่กลีบนั่นแหละค่ะแต่ว่า มัน มันเหมือนเราเราตัดแล้วมันก็จะบานๆนะคะมันบาน มันก็นี่อันที่สองก็ยังกว้างแบบนี้ถ้า สองกว้างเราก็ขยับนะคะขยับได้เพราะว่าเขา เขาจะเป็นแบบฝอยๆขยับได้ ให้ดู ไม่ต้องดูวางเรียงแบบเป๊ะๆนะคะ ขยับเขาได้นี่ค่ะ เราขยับไม่ต้องให้มันแบบเรียงกัน นี่เป็นสูงสูงต่ำๆก็ได้นะคะเพราะว่าดอก มัมดอก เบญจมาศเขาจะไม่ไม่เรียงกันเสมอนะคะ ให้มันเป็นธรรมชาติก็แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีเก็บเก็บทำเสร็จแล้วเก็บ เก็บไว้เราเก็บไว้ถ้าเรายังไม่ปัก กับพวงหรีดนี่ก็ต้องต้องเสียบกับ ปักกับโฟมไว้ก่อนนะคะปักกับโฟมเราต้องมีโฟมมาปักไว้ก่อนนะคะ งานจะได้ไม่เสียทรงนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ หน่อยก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ